ผมก็จะใช้สิทธิทางกฎหมายนะศาลปกครองด้วยปปชด้วย แต่ว่าโดยปกติเนี่ย ผมก็จะรวบรวมทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับคงไม่ไม่ไม่ไปร้องแล้วก็ไปหวังให้ทางหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นศาลหรือปปชจะต้องใช้เวลาในการมา ค้นหาข้อเท็จจริงเบื้องต้นนะท่านก็จะเตรียมให้ดีครับแล้วก็ยื่น
ที่หมายถึงจะฟ้องเองเหรอคะ
เหมือนกับครั้งที่แล้วนะครับ ก็เหมือนครั้งที่แล้วแหละครับเหมือนครั้งที่แล้ว
ตรงนี้เหมือนกับว่าพลอากาศ ตรงนี้เหมือนกับว่าพลอากาศเอกสุกำพลยอมรับว่าไม่สามารถถอดร้อยตรีได้เพราะว่าเป็นอำนาจผู้บังคับบัญชาเก้าแล้วแต่เขาบอกว่าว่าที่ร้อยตรีนี่เป็นเรื่องของพลเรือนเป็นอำนาจของท่านเองว่า
คือผมว่าไปฟังท่านมากไม่ได้แหละครับเพราะว่าตอนนี้สเปะสปะไปหมดแล้ว
ทุกวันนี้ยอมรับเองว่าท่านยังเป็นร้อยตรี
นะ ก็นั่นแหละครับก็สเปะสปะไปหมดแล้วนะครับก็วันหนึ่งบอกปลดออกจากทหารอีกวันบอกไม่เคยรับเข้าราชการสองคำสั่งก็ขัดกันเองอยู่แล้ว
คำสั่งที่ขัดแย้งกันเองเนี่ยจะมีผลต่อตัวคุณสุกำพลยังไงบ้าง
คือนอกจากว่าขัดแย้งกันเองเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับคำสั่งที่ออกมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและมีเจตนาที่ไม่สุจริตอันนี้แหละครับที่จะทำให้ท่านเดือดร้อน
อันนี้ท่านคิดว่าเจตนาไม่สุจริตด้วย
ผมว่าชัดครับ ผมว่าชัดนะครับ
เจตนาคือต้องการอะไรคะท่านคิดว่า
ก็ต้องการเล่นงานผมอย่างเดียวเพราะขนาดเรื่องขัดแย้งกันเองก็ยังทำทั้งสองเรื่องเพราะว่ามันเล่นงานผมทั้งสองเรื่องก็แค่นั้นเอง
คือตรงส่วนนี้เนี่ยทางคุณเรืองไกรเองก็มีการไปยื่นเพื่อให้พิจารณาในส่วนของคุณสมบัติของท่านด้วยคิดว่าจะมีปัญหาอะไรในทางการเมืองตามมา
ไม่มีครับ ไม่มีเลยครับเพราะว่า กระบวนการที่จะพิจารณาเรื่องคุณสมบัติเนี่ยเขาก็จะต้องมาดูที่มาที่ไปยื่นนะและที่มามันยังเป็นประเด็นที่ยังมีการโต้แย้งอยู่ นะครับก็คงจะต้องมีการรับฟังซึ่งกันและกัน ถ้าจะพิจารณากันต่อถึงขั้นที่จะมีผลกระทบกับผมผมก็ก็จะไปใช้สิทธิ์ในการขอคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวแต่วันนี้ยังไม่ถึงสถานการณ์
ก็คือ
นะครับและผมก็ไม่แปลกใจที่คุณเรืองไกรไปยื่นนะครับผมว่ายื่นช้าไปหน่อย
ที่คิดว่าเขามี
คือแสดงว่าทั้งปปชแล้วก็ปปช ใช้ใช้อะไรแบบนี้
ใช้นะใช้ใช้ใช้ครับแต่ว่าผมยังไม่ผมยังเขียนไม่เสร็จเท่านั้นเองครับ ไปแน่ครับไปแน่ครับ
คิดว่าจะยื่นได้เมื่อ
ที่
ทุกคำสั่งที่ออกมาจะเจอหมดจะเจอทั้งปปชและศาล
ไหร่ครับ
ท่านคิดว่าแผนที่เขาวางไว้ว่าอยากจะกวาดท่านออกจากการเมืองไทย
จะยื่นเพิ่มเติมได้เมื่อไหร่
เขาก็เดินต่อ
เนี่ยจะประสบความสำเร็จ
เขาก็เดินต่อครับ
แล้วคิดว่ายังยังมีอะไรที่จะเป็นไม้สองไม้สามตามมาหลังจากเรื่องนี้
มี ก็คงมีนะครับเพราะว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องเขาก็เขาก็สร้างขึ้นมาได้
เช่น เช่นกรณีไหนบ้างคะที่ท่านวิเคราะห์ว่าอาจจะมีเรื่องตาม
ผมไม่ทราบครับ ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเราไม่ประมาทนะครับเพราะว่ารู้ว่าเขาก็ตั้งใจเล่นการเมืองแบบนี้ นะจะจะใช้วิธีกดดันหรือบีบอะไรก็ตามแต่ว่าผมยืนยันอย่างเดียวว่าไม่ได้ผลนะ
สิ่งที่เกิดจากการใช้อำนาจรัฐในขณะนี้เนี่ยจะทำให้ท่านยังยืนหยัดอยู่ได้ไหมและกระทบกับพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่า
ยืน ผมว่าพรรคพรรคประชาธิปัตย์ชัดเจนนะครับเรา ยืนหยัดต่อสู้นะครับในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะไม่มีใครหวั่นไหวนะผมย้ำไม่มีใครหวั่นไหวในพรรคประชาธิปัตย์เราก็เดินหน้าสู้
ท่านคิดว่าพลอากาศเอกกำพลเนี่ยมีความ